สวัสดีครับ
จะนอนแล้วแล้ว
ตัวนี้
เมาก็เปิดน้ำ
มาเปลี่ยนรุ่นเรือครับผม
จนช่วงจะสิเขานอน
เก็บส่งรางใหม่ครับ
ตลอดเวลา
นี่ครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันตัวเดินนะครับผมมันนี้
เราเมาแบบนี้ แต่ว่าเวลาแม่แบบมันแบบ
นี่ครับ ตัวนี้ถอดเรียบร้อยครับผม
ก็แบบว่ามันบ่ฮู้ว่าแม่เป็นอิหยังแม่เป็นหยังคือเป็น
เอามาฝากครับผม
คือแม่อ้วกตลอดเวลา
ตัวนี้ผมถอดสองขางเลยนะครับ แต่ว่าก็อันตรายเนี่ยนะครับแดดนี่ แต่ก็ต้องระวังกันนะครับ ตัวนี้ผมใส่ค้อนใหม่ครับ
ก็เลยฝันเห็นแม่
เปลี่ยนลูกเรือครับผมขางละหกตัวครับ นี่แหละครับผม
แต่คันธรรมดานี่โอ้ยใส่บ่ได้ดอก แต่คันแม่เป็นหยังนี่ แม่จะฟ้องอยู่ เคยเห็นแม่เฮ็ดหยัง
ตัวนี้ถอดเรียบร้อยนะครับ
มันไข้แม่เฮ็ดหยังแม่เป็นหยัง
แปดสิบห้าแรงครับยันมา
เขาโทรมาแม่เป็นจั่งใดมีความรู้สึกจั่งใดบ่มีคนตักข้าวให้แม่เอาน้ำมาให้แม่กิน
นี่ครับ เฮ็ดเองง่ายๆอยู่บ้านครับผม
มันโทรมา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ฝากกดติดตามครับผม ตัวนี้
แต่สิว่าว่าในห้องน้ำ
เพิ่มความรู้ครับผม
คันนอนในห้องนี่สิเปิดหน้าต่าง อ้วกเลย
นี่แหละครับ
อ้วกใส่ถังขยะแล้ว
นี่ครับผม
เคยนอนห่าง
ช่วงล่าง
ห่างกับห้องนอกจาก
ดูนี่เฮ็ดง่ายอยู่ครับ เพราะว่า ช่วงล่างมันดีได้นะครับ มาค้ำแล้วก็ยกขึ้นทีละขางนะครับ ถอดออกทีละขางครับผม ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนบูทคอนะครับ เปลี่ยนลูกปืนคอเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับผม
กินเหล้าบ่ได้
ตัวนี้ก็เปลี่ยนง่ายครับผม
ยังมา
ถอดตุ๊กตาตัวเดิมออกมาก่อนนะครับ สองขาง แล้วก็ถอยออกนะครับผม ตัวนี้ผมใส่อันนี้พร้อมครับเนี่ย แป๊บนะครับ กันที่ว่า
เราแห้ง
เขาพันข้อนะครับบ่ฮู้ว่ามันจะจบบอนะครับ ตัวนี้ ผู้ใดมีวิธีดีๆก็
โลโก้ก็ให้อยู่
แนะนำใหม่ด้วยครับผมว่าเกียร์จะได้ครับตัวนี้เขาจะบอกพันข้อนะครับ ผมใส่แป๊บสามนิ้วครับผม
แต่ว่ามันเป็นโรคเดียวอย่างนี้
คลิปนี้ผมมีอย่างไรครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้สักนิดนะครับผม สวัสดีครับ